นะครับ เรื่องของจีนเรื่องของทุเรียนนะอันนี้ยังต้องคุยกันต่อนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการตรวจสารแบบเข้มข้นเลยนะ บี วาย ทู นะหรือว่าชื่อชื่ออย่างเป็นทางการนี่อะไรนะ Basic Yellow ทู นะล่าสุดนี่เห็นทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเขาไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของทางการจีนนะและผลเป็นยังไงตอนนี้ผมอยู่กับคุณนริศราเอี่ยมคุ้ยนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่หกจังหวัดชลบุรีนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะคุณณพลค่ะ
ครับผม
เจอกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ใช่อ่าคือคือถ้าเป็นทุเรียนเนี่ยนะหรือว่าผลไม้ทางฝั่งของชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเนี่ยนะภาคตะวันออกเนี่ยผมต้องเชิญผอ.มาคุยหน่อยแล้วช่วงนี้ผลผลิตออกมาเยอะด้วย
ได้เลยค่ะ
<laughs> ทุเรียนเป็นยังไงบ้างผอ.ตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ทุเรียนตอนนี้ก็คือผ่านช่วงพีคมาแล้ว คือช่วงสูงสุดของทุเรียนนะคะ
อืม
ออกไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของภาคตะวันออกค่ะเหลืออีกประมาณ
อ๋อ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่าน
อ๋อเหลือประมาณสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าปีนี้เห็นราคาไม่ค่อยดีเนาะราคามันตกลงหน่อย
ค่ะ ก็คืออ่ะด้วยปริมาณของเยอะด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อต้นฤดูกาลของเราก็มีเรื่องอ่าพิธีสารต่างๆนะคะ ที่มีกติกามาเพิ่มขึ้นในการที่ต้องตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาร Basic Yellow ทู อย่างที่คุณณพลบอกนะคะ คือตอนนี้เราก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นแหละ
อ่า
นะคะ ในการไม่สุ่มอ่าไม่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการตรวจทุกตู้แล้ว
ครับ
ก็มีการทยอยลดการสุ่มตรวจ สาร Basic Yellow ทู อ่าจนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นอ่ะงั้นเอาผมเอาประเด็นนี้ก่อนเลยละกันเอา A Basic Yellow Yellow ทูก่อนเลยเอาสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเอ่อที่บอกว่าดีขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ลองท่านผอ.ลองคุยให้ฟังหน่อยว่าไอ้ที่เราเตรียมที่จะไปที่ทางฝั่งของจีนเนี่ยมันมีปริมาณมากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าสมมติมันตรวจน้อยลงเนี่ยนะสุ่มตรวจน้อยลงอันนี้มันจะดีกับเรายังไงฮะเชิญนะ
ได้ อ่าค่ะค่ะได้ค่ะ ก็อย่างที่ท่านได้กล่าวไปเบื้องต้นนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์เนี่ย ท่านได้ไปประชุมหารือกับ อ่ารัฐมนตรีว่าการสำนักงานของศุลกากรของประเทศจีนนะคะ หรือว่า ที เอ ซี ซี เนาะ เกี่ยวกับการส่งเสริมการอำนวยความสะดวกด้านการค้าด้วยกัน ก็คือว่าได้รับอ่าข่าวล่าสุดก็คือในวันที่ อ่า สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ว่า อ่าตู้แต่ละตู้เนี่ยนะคะที่ส่งไปเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มตรวจวิเคราะห์สาร Basic Yellow ทู หรือ บี วาย ทู ณ ด่านนำเข้าเนี่ย ก็ทำให้เกิดการโฟขึ้น ก็คือว่าบางตู้อาจจะไม่ถูกสุ่มตรวจ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ อ่า ความดี เขาเรียกความดีนะ คุณภาพของแต่ละผู้ประกอบการด้วย
อืม
ผู้ประกอบการที่ เอ่อ เคยมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องโดนสุ่มตรวจเยอะขึ้น แต่ผู้ประกอบการที่ทำมาดีตลอดเลยไม่พบไม่เจออะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะโฟไปเลยนะคะ
ครับ
แต่ก็ยังมีอาจเกิดการสุ่มได้นะคะ อาจจะแต่น้อยลง
อืมอืม
มันก็ทำให้การ ติดด่านเนี่ยลดลงแล้วในช่วงนี้นะคะแต่ของช่วงเมื่อต้นเดือนที่แล้วโอเคอาจจะติดเยอะหน่อยนึงก็ติดหน้าด่านเป็นแบบพันตู้ได้ซึ่งมีหลายประเทศนะคะที่อยู่ในนั้นเนาะที่ด่านจีนจีนก็ตรวจไม่ทันเช่นกันทีนี้พอเห็นว่าพฤติกรรมของคน ผู้ประกอบการไทยเนี่ยส่งออกไปอ่ะเราเข้าใจในหลักการ ความปลอดภัยทางด้านอาหารมากขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีการกระจายผลผลิตได้มากยิ่งขึ้น
อืม
โลจิสติกส์คล่องตัวขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะค่ะท่าน
ครับ อ่าก็คือพูดถ้าพูดง่ายๆคือว่าไม่ได้ยกเลิกถูกไหม
ไม่ได้ยกเลิกค่ะยังตรวจปลอดภัยของเขายังมาอยู่ ก็คือไม่ย้อมสีผู้ประกอบการไทยไม่ย้อมสีแล้วค่ะที่ส่งออกไป
อ๋อ ครับ ครับเอ้ยแล้วก่อนก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่าเหมือนกับว่าทางจีนเขาขอว่าเขาจะมาตรวจในในในไทยเลยแล้วส่งไปมันจะได้ง่ายเอ้ยอันนี้มัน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 เปลี่ยนแปลงไปไหมหรือว่าหรือว่าก็ไปใช้ที่ด่านไปสุ่มตรวจที่ด่านแทน
ก็ยังใช้ด่านสองขั้นตอนอยู่ค่ะก็ตรวจแลบไทยด้วยนะคะ แลบไทยก็ต้องมีใบติดไปว่าเออเราปลอดสาร บี วาย ทู นะ
ครับ
แล้วก็ไปตรวจที่ด่านจีนอันนี้ใช้การสุ่มตรวจที่ด่านจีนเหมือนกัน
อืม
แล้วตอนนี้ล่าสุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาลงพื้นที่ที่จันทร์เมื่อวันเสาร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ก็ได้ได้ฟังข่าวเพิ่มเติมได้รับทราบข่าวสารเพิ่มเติมคือตอนนี้ทางจีนนะคะ มีการก่อสร้างเพื่อจะขยายด่านให้มากขึ้น นะคะคือเพื่อที่จะได้เพิ่มจำนวนด่านให้มากขึ้นเพราะเพื่ออำนวยความสะดวกก็จะตรวจได้เร็วขึ้น จากนั้นมาก็คือว่า
อืม
ในสิ่งที่เขาทำงานเขาทำยี่สิบสี่ชั่วโมงให้เราเลย ตู้เราก็ตรวจได้ไวขึ้น
ครับ
นะคะใช่อันนี้ส่วนแลบของประเทศไทยก็เพียงพอค่ะตอนนี้มีอยู่เก้าแลบนะคะรองรับได้วันหนึ่งเก้าร้อยกว่าตู้เลย
อ๋อ เออเออ
นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสูงสุดตอนนี้ภาคตะวันออกอยู่ประมาณหกร้อยตู้
ครับ
ในสถิติที่ผ่านมานะคะยังไงก็พอ ส่วนเดือนหน้าเนี่ยจะมีผลผลิตจากภาคอื่นเข้ามาสมทบกับภาคตะวันออกก็คือภาคเหนือ
อืม
นะอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกก็จะลงมา
อืมอืม
แล้วก็ทางใต้ก็จะมีหัวหัวออกแล้วค่ะอันนี้ก็จะสมทบในช่วงนึงแต่ยังไงเพดานก็น่าจะเอาไหวในเก้าร้อยตู้ค่ะ
เอ๊ะส่วนใหญ่ทุเรียนเรานี่ส่งส่งไปทางไหนทางเรือหรือว่าไปทางรถไฟอะ
อ๋อมีทุกช่องทางเลยค่ะบกแต่ส่วนใหญ่จะเป็นบกนะคะ บกเรือแล้วก็อากาศแล้วก็จะมีทางรางตอนนี้คือสิ่งใหม่ก็คือที่เป็นเราใช้บริการเยอะมากขึ้นรถไฟ
ไปบ่อเต็น อ่าก็คือถ้าอย่างนี้ก็คือว่าจากจากชลบุรีจากจันจันทบุรีเนี่ยนะแล้วก็ไปที่ลาวถูกไหมฮะ เข้าไปที่ลาว
ใช่ค่ะ
แล้วก็จากลาวก็ขึ้นไปบ่อเต็นไปทางอะไรสิบสองปันนาอย่างนั้นถูกไหมฮะแล้วเข้าคุนหมิงเนาะ
ใช่ค่ะ มีด่านออกนครพนม
อ่า
นะคะเชียงของก็มีมุกดาหารอะไรเงี้ยค่ะมีหลายด่าน
อ่า
ที่แหลมฉบังก็มีออกไปทางเรือแล้วก็ขึ้นรถไฟไปออกหนองคายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือหลักๆก็ตอนนี้ก็
เครื่องบินก็ขึ้นที่
ก็ ครับ
สุวรรณภูมิ
อืม คือหลักๆตอนนี้ก็ยังเป็นทางบกก็คือทางรถ ถ้าผ่านทางด่านที่ทางผอพูดถึงแล้วก็มันมีทางรางที่เข้ามาเพิ่มแล้วก็ทางเรือก็ไปจากที่ทางแหลมฉบังทางอะไรพวกอย่างนี้ไปถูกไหมฮะมัน
ใช่ค่ะทางรถ ใช่ค่ะ
เวลามันไปมันไปได้นานเหรอฮะ เอ้ยมันอยู่ได้
ไปคือ
ทุเรียนมันอยู่ได้นานเหรอ
อยู่ได้นานใช่ไหมอ่ะตอนตอนช่วงประมาณต้นปลายปลายเมษานะคะเราไปเนี่ยใช้เวลาติดด่านอะเยอะมากตอนที่เรายังไม่ได้เคลียร์ที่ท่านรัฐมนตรียังไม่ได้ไปเจรจานะคะที่เราขอขอเราขอเขามาตลอดนะคะแต่ว่าเขาเพิ่งโอเคกับเราเนาะก็คือตอนนั้นอะใช้เวลาสิบถึงสิบห้าวันซึ่งเยอะมากแล้วทุเรียนก็แตก
อ่า อ่า
เออทุเรียนก็มีแตกเลยค่ะก็เราก็เห็นภาพชัดท่านทูตเกษตรก็ส่งภาพมาให้ดูว่าเออทุเรียนที่เปิดอะตู้แตกพอสมควรนะความเสียหายก็คือผู้ประกอบการก็ต้องรับไป
อ่า
ทีนี้มันก็เลยทำให้ราคาในประเทศอะ drop มาหน่อย
อืมอืม
นะคะแต่ตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบ เอ บี ส่งออกอะนะคะ ต่อกิโลกรัมอะ
ครับ
ทุเรียนอะนะคะ
ครับ
ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้น
แต่ในประเทศที่ตกไซส์อะราคาไม่ลงนะคะคนไทยยังกินของ
ยังกินอยู่นะยัง
ยังอยู่ ใช่ค่ะอย่างจะกินร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบนะ
เออเอ้ยผอผอมี
ไม่ทราบว่าคุณณัฐพลเจอทุเรียนเท่าไหร่คะที่กรุงเทพ
เออผมเอาทานแบบแกะแล้วนะก็คือปกปกติเลยถ้าแกะปุ๊บก็กิโลนึงรวมเบ็ดเสร็จก็พันหนึ่งอะฮะ
เอาแก่ อ่ารวมเป็นเสร็จก็พันหนึ่งต่อกิโลถือว่าราคาสูงมากเลยนะคะ
เออก็ ก็ถามว่า
ชลบุรีห้าร้อยห้าสิบต่อกิโลถ้าแกะเนื้อแล้วหาร้อยสิบหกร้อยเนี่ย
อ๋อเหร้อปี คือคือผมเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยประมาณสักพันสองพันสามแต่ว่าปีเนี้ยมันเหลือประมาณพันหนึ่ง ผมว่าราคามันลงมาประมาณสักสองร้อยสามร้อยนะสำหรับเนื้อที่มันแกะออกมานะแล้วแต่คนชอบด้วยว่าเขาจะชอบแบบสุกหามสุกธรรมดาสุกพอกินหรือว่ากรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ยพวกนี้มันก็เลือกกันได้นะแต่ว่าผมผมเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยคือปีนี้ราคาทุเรียนมันตกลงเอ้ผอเราเรามีตัวเลขไหมว่าไอ้ของทุเรียนที่เราส่งไปที่จีนเนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ
อ่าถ้าฝั่งที่ผอดูก็ได้หรือว่าถ้าผอมีทั้งประเทศผอลองบอกผมหน่อยว่ามันมันส่งไปเนี่ย เอ่อประมาณสักกี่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 ตัน
อ่าค่ะคือตอนนี้นะคะยอดสะสมของภาคตะวันออกนะคะหมื่นหก พันสามร้อยสามสิบแปดตู้
อืม
นะคะ ประมาณสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันตัน
สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันตันนะ
ใช่อันนี้ส่งออกไปจีนประเทศเดียวนะคะ
โอ้โห
อันนี้สถิติไปจีนประเทศเดียวนะคะ
แล้วถ้ามันครบฤดูเรารู้แล้วเราเราเรารู้ไหมว่าประมาณสักเท่าไหร่
รู้ค่ะรู้ค่ะกรมกรมวิชาการเกษตรจะเป็นผู้เก็บตัวเลขแล้วก็รายงานตัวเลขให้เราทราบทุกทุกวันนะคะ
อ๋อถ้าถ้าปีที่แล้วนี่มันประมาณเท่าไหร่พอพอทราบเนี่ยมีตัวเลขไหมโทษที
ปีที่แล้วเหรอคะปีที่แล้วเนี่ยก็คือของไม่เยอะนะคะ
ครับ
ของไม่เยอะ แต่เราก็ได้ประมาณแสนห้าหมื่นล้าน
อืมอืม
ตอนนี้ก็คือประมาณสามหมื่นสามพันล้าน ยังไงเราก็ไปแตะถึงค่ะ เพราะมันยังของยังน้อยอยู่
อ๋อแล้วเอกก็บอกปีนี้โอ้โหทางฝั่งของอะไรล่ะมาเลมาเลก็เยอะนะฝั่งเวียดนามก็เยอะเนี่ยและกัมพูชาเขาก็มีเนาะทุเรียนกัมพูชาก็
มีค่ะมีค่ะแต่ของเวียด
ยังกลัวสวมทรงสวมสิทธิ์อยู่ด้วยเนี่ยแล้วเขาไปขายเขาไป
ใช่ค่ะ แต่ของเวียดนามตอนนี้ก็คือเข้าได้น้อยมาก
อ่า
ใช่ทำให้ราคาในประเทศเขาตกเนาะ แล้ว
อ่า
ฝั่งกัมพูชาก็ยังไม่ได้ไปเยอะค่ะ เพราะว่ามันติดเรื่องแลบเนี่ยแหละค่ะ ความมาตรฐานของแลบเราอ่ะ
อ๋อ
ถือว่าเราช่วยกันได้ดีมากทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ เซ็นทรัลแลบก็คือ เอ่อช่วยได้เยอะ แล้วก็มีของเอกชนอีกเยอะแยะเลยค่ะ ที่มาร่วมมือกันที่ในการตรวจ
อืม ครับเอ๊ะพอ
อืมใช่ค่ะ
พอปีเนี้ย เอ่อไอผลผลิตอย่างอื่นมันเริ่มทยอยออกมายังฮะผมเห็นมังคุดปีนี้ออกมาเยอะมาก
ตอนนี้อ่า ตอนนี้กำลังเป็นห่วงมังคุดนิดหน่อยนะคะ
ราคา ครับ
ก็คือว่าเพราะว่ามังคุดเนี่ยนะคะ เป็นพืชที่ เอ่อร้อนสลับแล้งเนี่ยจะสุกเร็วกว่ากำหนด พอสมควร แล้วก็เกษตรกรสามารถทยอยเก็บเอาออกได้เลย เพราะว่าเป็นสายเลือดนิดหน่อย มีแต้มแดงๆ เป็นสายเลือดอะค่ะ ก็สามารถเก็บได้เลย มันเก็บ แล้วก็เอาไว้ส่งออกได้ ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าช่วงพีคอะค่ะ ของปลายเดือนนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤษภาเนี่ย มังคุดจะเยอะ
อืม
สูงสุดนะคะ เป็นรอบสูงสุด ไปแตะช่วงต้น มิถุนาอีกสักอาทิตย์หนึ่ง ช่วงนี้กำลังเยอะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของก้อนใหญ่ของมังคุดเลยที่จะออก ในภาคตะวันออกอะนะคะ
ครับ
อีกประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ตัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราต้องช่วยกัน
โอ้โห
เรื่องมังคุดเลยในการกระจายผลผลิตออกจากแหล่งผลิตเนาะไปจังหวัดอื่นๆ ไปทางภาคอีสานภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภาคกลาง
อ่า
แล้วก็ กรมต่างๆที่บริหารจัดการนะคะ โดยที่มีคณะทำงาน ฟุตบอร์ดนะคะ เป็นผู้ดูแล แล้วก็มีทางผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดอะค่ะ เขามีการบริหารจัดการกลไกผ่านกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการรวบรวมผ่าน ธกสก็ช่วยกัน ไปรษณีย์ไทยก็ช่วยกัน
ครับ
ในการช่วยกันโปรโมทนะคะ
อ่าเอ๊ะมังคุดมังคุดนี่ทางจีนเขาชอบไหม
ใช่ ก็มีมีตู้ไปนะคะ ก็ก็มีตู้ไปอยู่ที่ไปทางจีนเนี่ย ในตัวของมังคุดเนี่ยก็ ทยอยไปได้หลายตู้แล้วนะคะ ก็มีสถิติ ในการที่จะส่งออกตู้มังคุดไป พอสมควรค่ะ จากนั้นมาก็คือว่าการที่เราจะทำให้มังคุดอะไปได้ได้รวดเร็วเนี่ยค่ะ คือที่ผ่านมามันติดคือว่าตู้ของทุเรียนอะมันกลับมาไม่ทัน ส่งไปจีนแล้วค่ะโลจิสติกมันติด
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นตู้มังคุดจะเป็นทีหลังเลย เพราะว่ามูลค่าต่ำกว่า
อ๋อ
ทุเรียน มังคุดก็เลยต้องมาเทระบายในประเทศ
อ๋อผมก็ยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะเอ่อปะทำไมทำไมเราเนี่ยเราเวลาเรากินทุเรียนนะเราก็จะกินเสร็จปุ๊บเราตบด้วยมังคุดร้อนไปไปแล้วก็ไปเย็น ใช่ไหมไปกินราชินีราชาผลไม้จบเลยแต่พอไปที่จีนเนี่ยมันมีแต่ทุเรียนมันไม่ค่อยมีมังคุดหรือเราเราทำตลาดไม่ได้ผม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 คือเข้าใจผอบอกว่าตู้มันติดตู้เปล่ามันติด
ก็ ก็ด้วยค่ะ แล้วก็คือความนิยมของคนจีนก็ทุเรียนมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ค่ะภาคตะวันออกเนาะเราส่ง มังคุดไปเนี่ยได้ประมาณสะสมนะพันเก้าร้อยสองพันตู้ค่ะประมาณนั้น สาม หมื่นสี่พัน ตันค่ะ
สามหมื่นสี่พันตันนะที่ส่งที่ส่งไปจีนได้เนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
ตอนนี้ที่ส่งไปไปแล้วนะคะจากสถิติสะสมของกรมวิชาการเกษตรนะคะที่ให้ข้อมูลตัวเลขมา
ครับอืมอืมอืม เอ่อผมเหลือประมาณสักสอง
ตอน ตอนนี้ช่วยกัน
ครับ
ทานมังคุดนะคะท่าน
มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอีกอ่ะพอมังคุดเสร็จเดี๋ยวมันจะเป็นเงาะเดี๋ยวมันจะมีลองกองอีกอ่ะเอา
อ่าใช่จะมาพร้อมกัน
งั้นอ่ะงั้นงั้นเอาให้หมดเลยผอเนี่ยผมเหลือประมาณสักสามนาทีผอจะบอกยังไงกับคนไทยที่ที่เขาชอบทานผลไม้นะปีนี้ต้องบอกว่าผลไม้มันเยอะมากเนื่องจากอากาศหรืออะไรก็สุดแท้แต่ละเพราะว่าอย่างโอ้โหทั้งแตงโมทั้งมะม่วงเนี่ยโอ้โหปีนี้มันออกมาดีเหลือเกินมังคุดก็ออกมาดีมาก
ค่ะ ค่ะ
คือ คนที่อย่างผมชอบกินผลไม้เนี่ยจนผมกลัวนะปีเนี้ย กลัวว่าโอ้โหน้ำตาลจะขึ้นเพราะว่าแต่ละอย่างนี้ มันมันมันเยอะจริงๆนะแล้วผมเห็นเกษตรกรเขาคนที่เป็นชาวสวนนี่เขา ทิ้งแบบ เหตุผลเพราะว่ามันเยอะเกินอ่ะมันไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ
อืม
อันนี้เราจะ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 บอกประชาชนยังไงดีช่วยยังไงดีหรือว่าเราจะบอกเกษตรกรยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะในเรื่องของเกษตรกรเนาะเราก็อย่างที่บอกนะคะเราทำคุณภาพให้ได้ยังไงก็ไปได้ทำ จี เอ พี ให้ได้แล้วมันตรวจเข้าสู่ฤดูฝนและตรวจโรคตรวจแมลงให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เติมเต็มองค์ความรู้แล้วก็ร่วมรวมกลุ่มจอยกรุ๊ปกับ ทางภาครัฐภาคเอกชนที่มาส่งเสริมให้ความรู้ต่างๆนะคะเพื่อจะรู้เทคนิคและการจะบริหารจัดการในสวนรวมทั้งตรวจสอบการขึ้นทะเบียนและต่ออายุทะเบียน จี เอ พี ของสวนด้วย
อืม
เพราะต่อไปถ้าไม่มีคือเราไม่มี จี เอ พี เราส่งออกไม่ได้นะคะทุกสวนต้องเหมือนทะเบียนบ้าน ต้องมี จี เอ พี ส่วนพี่น้องประชาชนนะคะที่จะช่วยเหลือเกษตรกรก็ช่วยกันอุดหนุนผลไม้ไทยนะทั้งออนไลน์ onsite จะมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่ตอนนี้เปิดสวนเยอะแยะมากมายบุฟเฟ่ผลไม้มีให้เลือกหลากหลากสีสันนะคะ
อืม
ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นเงาะเป็นมังคุดเป็นลองกองตอนนี้มีสละมีกระท้อนมีมะไฟโหเยอะมากตอนนี้ศูนย์กลาง ผลไม้เมืองร้อนแห่งเอเชียนั่นคือ แผนพัฒนาภาคตะวันออกของเรานะคะ
อืม
ในการที่จะมุ่งไปแล้วก็การเน้นย้ำว่าในการควบคุมของผู้ประกอบการนะคะก็อยากจะให้ผู้ประกอบการควบคุมการผลิตส่งออก
อืม
ให้เป็นไปตามกฎกติกาและมาตรการต่างๆต้องมีความการทำความสะอาดแล้วก็ไม่ชุบสาร บี วาย ทู เนี่ยเราไม่ทำอยู่แล้วสารย้อมสีนั้นตอนนี้ไม่มีเลย
ครับ
ก็คือทำคุณภาพให้ได้
อ่า
ที่จะทำให้เกิดประวัติดีเพราะจะได้ถูกการสุ่มลดลง
อ่า
ความโฟในธุรกิจก็จะดีขึ้น
ครับ
นะคะ
ครับผมผอผมกวนถามหน่อยอันนี้อันนี้อันนี้ส่วนตัวเลยเอ้ยแถวตกภาคตะวันออกนี่เขาปลูกสละอินโดไหม
ได้ สละอินโดไม่ค่อยเห็นนะคะ อ่าไม่ค่อยเห็นค่ะส่วนใหญ่จะเป็นสละสุมาลีเนินบง
ส่วนใหญ่เป็นสุมาลีเนาะอ๋อโอเค
สุมาลีค่ะมันจะเป็นสุมาลีส่วนใหญ่
อ่าอ่า
สุมาลีแท้นี่ต้องเม็ดเดียวนะคะท่านถ้าแกะมา <laughs> บางทีอาจจะมีลูกครึ่งนิดหน่อยหรือลูกเสี้ยวมีสองเม็ด
โอเคโอเคได้ได้ครับผมวันนี้ขอบพระคุณผอมากครับที่มาให้ข้อมูลกันนะครับ
ได้ยินดีค่ะทานผลไม้ด้วยกันนะคะเดี๋ยวสสกก็นำมาจำหน่ายที่สำนักงานเหมือนกันค่ะ
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่หกชลบุรีนะฮะผอ.นริศราเอี่ยมคุ้ยนะครับก็คุยกันนะเรื่องของเอ่อทางจีนเนี่ยเขาลดมาตรการในการสุ่มตรวจนะ บี วาย ทู นะ Basic Yellow ทู นะ ซึ่งเขาดูนะพวกสารที่เราไปชุบอะไรพวกอย่างเงี้ยนะฮะปีนี้คือเขาเข้มข้นแล้วก็ได้คุยกันตั้งแต่ต้นปีแล้วนะว่า ทางเกษตรกรเนี่ยต้องดูดีๆนะแลบที่จะต้องตรวจเนี่ยต้องได้คุณภาพอะไรต่างๆนานาก็มีการพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะทั้งเกษตรกรแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไปคุยกับทางทางจีนเนี่ยจนทำให้เขามีการลดความเข้มงวดนะในการตรวจสอบสาร บี วาย ทู นะอันนี้ก็ พูดง่ายๆก็คือว่าเชื่อมั่นนะสำหรับคุณภาพของทุเรียนไทยที่ไปที่จีนเนี่ยมากขึ้นนะอ่ะอันนี้ก็ได้คุยกันนะแล้วผม